สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft หนึ่งจุดสิบสอง Snapshot นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น Snapshot สิบเจ็ด ดับเบิลยู ศูนย์ หก เอ เป็น Snapshot แรกของ Minecraft หนึ่งจุดสิบสอง นั่นเองนะครับ ก็สำหรับ Snapshot นี้เนี่ย ก็เป็น Snapshot แรกใช่ไหมผมก็เห็นธีมแล้วของ Minecraft หนึ่งจุดสิบสอง ว่ามันจะมาแนวไหนนะครับ ก็เป็นแนวที่เวอร์ชันผ่านๆมาหลายๆเวอร์ชันเนี่ยไม่เคยไม่เคยทำอย่างนี้ครับ คือไม่เห็นอัปเดตแบบนี้นานแล้ว งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า snapshot นี้ให้อะไรกับเราบ้างครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยก็ก่อนที่เราจะไปอัปเดตใหญ่ๆของ snapshot นี้ครับ เรามาดูเรื่องที่ก็ไม่ได้เล็กมาก แต่ก็มีความสำคัญกับ ก็มีความสำคัญกับ Creative Mode เหมือนกัน นั่นก็คือการที่เราสามารถเซฟและโหลด toolbar ได้ toolbar ก็คือไอ้แถบ เก้า ช่องนี่แหละ เดี๋ยวนี้เราสามารถเซฟได้ละใน Minecraft หนึ่งจุดสิบสอง ก็ <laughs> เมื่อกี้นั่งนึกนึกชื่อตั้งนานก็อย่างสมมติว่าผมมีเอ่อ toolbar ที่เละมากเลยตอนนี้ครับ เละมากเลย อ่า แล้วผมอยากเซฟครับ อยากเซฟเก็บไว้ วิธีการครับ ก็เราจะกดปุ่ม Control ครับ กดปุ่ม Control ค้างไว้ แล้วเราจะกดตัวเลขอะไรก็ได้ หนึ่งถึงเก้า บนบนคีย์บอร์ดนะครับ สมมติกดเลขหนึ่งปุ๊บ มันก็จะเซฟข้อมูลทั้งหมดที่เรากำลัง ก็คือเซฟข้อมูล sign ไว้สล็อตที่สอง furnace ไว้สล็อตที่สี่ crafting table สล็อตที่ห้า แล้วก็ chest ไว้สล็อตที่แปด ก็มันก็จะเซฟข้อมูลไว้ว่าแต่ละไอเทมอยู่ที่สล็อตอะไร แล้วเมื่อผมลบทิ้งปุ๊บ แล้วผมกด shift แล้วก็เลขเมื่อกี้ สมมติเมื่อกี้กดไปเลขหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วผมกด shift เลขหนึ่ง มันก็จะโหลดข้อมูลเมื่อกี้กลับมาใหม่ได้ เราสามารถเซฟข้อมูลได้เก้าแบบครับ ก็คือเก้า toolbar สมมติอันนี้ อันนี้คือ toolbar แบบที่หนึ่งใช่ไหมครับ toolbar แบบที่สองผมก็อาจจะเอา เอา plank มาใส่สักห้าอัน <laughs> อ่า plank มาใส่สักห้าอัน เอาอันนี้หลบไปหน่อย อันนี้หลบไปหน่อย แล้วก็อาจจะใส่ polish andesite lapis lazuli แล้วก็ save ก็ control สี่ก็ได้ control สี่ปุ๊บ มันก็จะเซฟ toolbar ใน pattern อันที่สี่ คือ คือเราไม่จำเป็นต้องเรียงหนึ่งถึงเก้าก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้โชว์ให้ดูเฉยๆ ก็คือพอเราเซฟเป็นอันที่สี่ปุ๊บ แล้วเราลบทุกอย่างทิ้งหมดปุ๊บ แล้วเราอยากโหลด pattern เมื่อกี้ใหม่ ก็กด shift สี่ พอกด shift สี่ปุ๊บ ข้อมูลทุกอย่างที่มันเคยเซฟไว้ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม แล้วถ้าอยากเราจำได้ไหมครับ ตอนที่เบอร์หนึ่งเนี่ย มีทราย มี chest มี crafting table แล้วก็มี furnace ใช่ไหมครับ ถ้ากด shift หนึ่ง มันก็ยังกลับมาเหมือนเดิมครับ นี่แหละครับก็คือเราสามารถเซฟแล้วก็โหลดได้ ซึ่งเราจะสามารถเซฟเก็บได้ทั้งหมด เก้า pattern ด้วยกันครับ อยากเก็บได้สูงสุด เก้า pattern แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราเซฟ pattern อะไรไว้บ้างแล้ว เซฟไว้กี่ pattern แล้ว เราก็สามารถดูได้โดยการกดตรงนี้ครับ save toolbar ตรงนี้มันจะบอกหมดเลยว่าเราเคยเซฟอะไรไว้บ้าง ก็คือบรรทัด บรรทัดแรกก็คือ ก็คือเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ก็คือลงไปเรื่อยๆ คุณก็จะสังเกตว่าถ้าเกิด toolbar ไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยเซฟมาก่อนก็จะมีกระดาษเขียนอยู่ว่า save toolbar with control สอง อ่า control สาม อันนี้มันไม่มีเขียนเพราะว่าเราเซฟแล้วเราเซฟทับไปเรียบร้อยแล้ว มันก็เลย มันก็เลยไม่มีกระดาษนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า เราก็จะเห็นว่าเมื่อกี้เราเซฟไปที่ toolbar หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสี่ ก็ตามนี้เลยครับ toolbar หมายเลขหนึ่งก็จะมีทราย furnace crafting table แล้วก็ chest แล้วก็ toolbar ที่สี่ก็เป็น oak wood plank furnace lapis lazuli polished andesite แล้วก็ chest ทีนี้ถ้าเราอยากลบล่ะ เราเซฟ เราโหลดแล้ว เราเซฟได้แล้ว แล้วเราโหลดได้แล้ว แต่ว่าถ้าเราอยากจะลบทิ้ง เอา เอาเป็นอย่างอื่นก่อนแล้วกัน เอาเป็นแก้ข้อมูลก่อน สมมติว่า สมมติว่า toolbar หมายเลขหนึ่งเนี่ยปุ๊บ อ่า คอน เอ้ย shift หนึ่งเข้ามา shift หนึ่งปุ๊บ โหลด toolbar มา แล้วผมอยากแก้ข้อมูล มันเรียงไม่ค่อยสวยเลยเนาะ อยากเอา chest ไว้ด้านซ้ายสุด แล้วก็เอา crafting table ไว้ตรงนี้ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วผมอยากเซฟทับไอ้นี่ ก็ง่ายๆครับ กด control หนึ่ง ก็เหมือนเดิมอะ เซฟ เซฟยังไงก็คือ control ใช่ไหมครับ ก็ control หนึ่ง มันก็จะเซฟทับข้อมูลอันเดิม แต่ถ้าเกิดผมอยากลบล่ะ อยากลบทิ้งเลยแบบไม่ให้ ไม่ให้เหลือ คือให้มันกลับมาเป็นกระดาษแผ่นเดิมเหมือนเดิมเนี่ย ทำยังไง ก็ง่ายๆครับ เอาข้อมูลออกให้หมด เอาให้ toolbar ว่าง ทำให้ toolbar ว่างครับ แล้วก็กด control หนึ่ง พอกด control หนึ่งปุ๊บ มันก็จะเซฟว่าให้ toolbar หมายเลขหนึ่งเนี่ยว่าง แล้วพอมันว่างปุ๊บ มันก็จะมีไอ้กระดาษนี้กลับมาเหมือนเดิม save toolbar with control หนึ่ง แต่ว่าไอ้ตัวกระดาษนี้เนี่ย เราไม่สามารถโหลดมันมาได้นะครับ shift หนึ่งก็ไม่มีกระดาษโชว์ขึ้นมาครับ มันไม่มี <laughs> ไม่มีนะครับ ก็แค่เป็นกระดาษหลอกๆเฉยๆ เพื่อบอกว่าแถวนี้นะคือ toolbar หมายเลขอะไรบ้าง อันนี้ก็คือตัวช่วยอย่างหนึ่งนี่เอง โอเค ตอนนี้เรื่องการเซฟและโหลด toolbar ก็จบเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเรื่องดูเรื่องที่ colorful colorful กันดีกว่าครับ เรื่องที่มีสีสันกันหน่อยดีกว่า มาดูเรื่องที่มีสีสันกันดีกว่าครับ ก็ โอ้โห อันนี้แหละครับก็คือธีมของ Minecraft หนึ่งจุดสิบสอง นะครับ ก็มีเป็นเรื่องอย่าง snapshot เนี่ยมีเรื่องที่มีสีสันอะไรหลายอย่างมากเลย เรามาดูกันดีกว่า ก็อย่างแรกเลยก็คือ อะไรอะไรเอ่ยที่มีสีสันที่เราเคยมีอยู่ใน Minecraft หนึ่งจุดก่อนๆ Minecraft เวอร์ชันก่อนๆ สิ่งที่มีสีสันก็มีอยู่สองอย่างก็คือ Stained Glass ใช่ไหม Stained Glass กับ Stained Clay ไม่ใช่ดิสามอย่าง Stained Glass Stained Clay แล้วก็ Wool ก็ Stained Glass Stained Clay กับ Wool เป็นสามสิ่งที่มีสีสันอยู่ใน Minecraft เวอร์ชันก่อนๆ ซึ่งบางทีคุณอาจจะรู้สึกมันน้อยไปนะครับ ดังนั้นใน Minecraft เวอร์ชันนี้ก็มีการอัปเดตมากขึ้นครับ มาดูอย่างแรกดีกว่า เอา เอาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เอาเป็น เอาเป็นวูก่อนแล้วกัน วูเนี่ย วูก็คือขนแกะใช่ไหมครับ วูนี่ก็มีการแก้ไขสีสันใหม่ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยสีของวูมันอาจจะดูแบบไม่ค่อย มันอาจจะดูแบบสีมันดูซีดๆอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะทำให้มันไม่ค่อยน่าใช้อ่ะ แล้ว pattern เรื่อง texture มันไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ ใน Minecraft หนึ่งจุดสิบสอง snapshot นี้ครับ ก็มีการอัปเดตสีของ วูใหม่ก็คือตามนี้ครับ ก็ขาวส้ม magenta light blue อ่า คุณอาจจะสังเกตได้เล็กน้อยนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนสีครับ ถ้าเกิดคุณสังเกตมองไม่ออกครับว่าสีมันเปลี่ยนก็ลองดูได้ครับ สี light blue ครับ คุณไม่เคยเห็นสี light blue แบบนี้แน่นอนครับ โอ้โห แบบสีสดมากเลยครับ ดูสีส้มเดี๋ยว โอ้โห ปกตินี่สีส้มมันจะสีอ่อนกว่านี้ แล้วก็มันก็ถูกปรับใหม่ให้สีสดขึ้น ดู light blue light blue ครับ light blue blue ก็ โอ้โห คือมันสดขึ้นมากๆจริงๆอ่ะ ใช่ไหม แบบสีก็ออกเข้มขึ้นแล้วก็มีความสดมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สาม สอง โอเค แล้วก็ลองลองวางวางวางดู เราก็จะเห็นว่ามีหลายสีเลยที่มีการเปลี่ยนเปลี่ยนสีใหม่ ก็ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนสียังไงก็ลองถ่ายรูปในเวอร์ชันก่อน แล้วก็เอารูปเวอร์ชันนี้เรามาเทียบกันก็ได้ โอเค ทีนี้วูจบไปเรียบร้อยแล้ว อ่า มีการเปลี่ยนสีใหม่ สิ่งที่สองที่มีการเปลี่ยนสีใหม่ก็คือ ผมลืมไปได้ไง แบนเนอร์ครับ แบนเนอร์มีการเปลี่ยนสีใหม่ครับ คุณอาจจะสังเกต อาจจะมองมองยากนิดนึงนะครับสำหรับแบนเนอร์ แต่ว่าเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูแล้วกัน ก็ดูรูปได้เลยครับ ก็ในรูปนี้คุณก็จะเห็นว่ามี before after ครับ มีสีแบนเนอร์ก่อนและหลังของ Minecraft หนึ่งจุดสิบสอง นะครับ ก็คุณก็จะสังเกตได้เลยว่ามันจะมีหลายสีอยู่ที่มีการเปลี่ยนอย่างชัดเจน อย่างเช่น อย่างเงี้ย light light blue banner อย่างเงี้ย โอ้โห สีแบบ เออ สีค่อนข้างจะต่างอยู่ cyan banner ก็สีต่างเหมือนกัน เราลองมาดูก็ได้ ถ้าเกิดเราลองเอา cyan banner กับ light blue banner มาวางเงี้ย คุณก็จะสังเกตเลยว่า เราไม่เคยเจอแบนเนอร์สีนี้นะ ก็เป็นการที่เราเป็นการที่เราจะสังเกตได้ชัดเจนเลยว่ามีการเปลี่ยนสีจริงๆนะครับ ก็มีการเปลี่ยนสีของแบนเนอร์นะครับ โอเค แบนเนอร์เปลี่ยนสี วูเปลี่ยนสี stained clay เปลี่ยนสีไม่ไม่เปลี่ยนครับ stained clay ไม่เปลี่ยนสี แต่ใน Minecraft เวอร์ชันนี้มีการสร้างบล็อกใหม่ขึ้นมาที่ craft โดยการใช้ stained clay stained clay clay คืออะไร clay คือดินเหนียว stained clay ก็อาจจะเป็นแบบดินเผาเฉยๆใช่ไหมครับ ดินเผาที่เป็นสีๆเฉยๆ แต่ถ้าเราเอาดินเผามาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เอาอาจจะเอามาเคลือบต่างๆนานา ก็จะสามารถได้เป็นดินเผาเคลือบ ซึ่งมีสีสันที่สวยงามมากขึ้น สมมติว่าผมอยากเอาดินเผาเคลือบสีอะไรดี เอาสี เอาสีขาวก่อนแล้วกัน อ่ะ เอาแบบธรรมดาธรรมดา หรือจะเอาสีเขียวด้วยก็ได้ อ่ะ สีเขียว เอาสีขาว สีเขียวแล้วกัน ผมจะเอาดินเผาสีขาวไปเผาครับ สีเขียวก็เอาไปเผาเช่นกัน เอาอีกสีหนึ่งแล้วกัน เอาสี สีแดงแล้วกัน อ่ะ ปั๊บ เอาไปเผา พอเราไปเผาปุ๊บ เราก็จะพบว่าดินเผาสีขาวมันจะได้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เขาเรียกว่า white glazed terracotta โอ้โห ดูชื่อดิ glazed terracotta โอ้โห ยาวยาวยาวนะครับ ก็นี่แหละครับ ก็คือบล็อกใหม่ที่มาใน Minecraft หนึ่งจุดสิบสอง นะครับ ก็คือเป็นดินเผาเคลือบ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะ glazed terracotta แปลว่าดินเผาเคลือบ ไปแปล Google Translate มาเมื่อกี้ ก็จะสังเกตว่ามันก็จะมี texture สีแปลกๆนิดนึง ก็จะมี ก็จะมีสีขาวแน่นอนครับ เอาสีขาวไปเผาต้องมีสีขาวแน่นอนอะแล้วก็จะมีสีอื่นๆ คือตามที่ texture ของมันเลยนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือดินเผาเคลือบครับ สีขาว สีเขียว สี lime ก็ ก็จะเห็นว่ามีพื้นสีขาวนะครับ แล้วก็ เอ้ย สีเขียว แล้วก็จะมีลวดลาย ลวดลาย มันก็เหมือนกับการใส่ลวดลายให้กับ ให้กับบล็อก stained clay นี่แหละ แล้วก็ทำให้สีมันดูสดขึ้น แล้วก็ทำให้มี texture แล้วก็น่าใช้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือสีแดงครับ ก็ดูสีเหมือนกุหลาบนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือ glazed terracotta ซึ่ง glazed terracotta ก็มีหลายสีครับ ไม่จำเป็นต้องมีแค่สามสีนี้ ก็ลองไปดูกันก็ได้ ผมก็ได้เซฟเก็บไว้ครับ นี่คือ glazed terracotta ทั้งหมดนะครับ เราลองมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่คือสีขาวครับ ผมวางไว้เรียบร้อยแล้ว cyan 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 เดี๋ยว cyan อยู่ตรงนี้ เฮ้ย นี่มัน light light gray ก็สีเทา อ่า purple อันนี้ purple สี blue brown green แล้วก็ black ก็จะสังเกตเลยว่ามันก็จะมี pattern มีสีพื้นที่เหมือนกับสีปกติสีทั่วไปสีตามชื่อ แล้วก็มีการใส่ลวดลายเข้ามาเพื่อให้มันมีอะไรที่ประหลาดประหลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูไอเทมสีอื่นดีกว่า เอาปะอ่า เอานี้ต่อมาดูสีอื่นต่อ สีเทาครับ gray pink yellow light blue magenta และ orange นะครับ ก็ ก็จะได้พบว่าเราก็จะมี terracotta อยู่หลายสีมากเลย แต่ทีนี้เนี่ย มัน มันเป็นดูเป็น texture มั่วๆไงไม่รู้เนาะใช่ไหมมันดูเป็น texture มั่วๆมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย Minecraft เขาไม่ได้สร้างมามั่วๆอย่างนี้นะครับ เขา เขามี คือแบบว่าเขามีวัตถุประสงค์ครับที่ทำ pattern มั่วๆอย่างนี้ มันไม่ได้มั่วนะ เพราะถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย สมมติถ้าเราเอาไว้เอา terracotta อะไรอะไร glazed terracotta อะไรก็ได้ แล้วเรามาวางดูครับ คุณจะสังเกตว่าบล็อกนี้กับบล็อกนู้นวางไม่เหมือนกันนะครับ วางตัวไม่เหมือนกัน อันนี้ใหญ่ๆอยู่บนขวา อันนี้ใหญ่ๆอยู่บนซ้าย ถ้าเราลองวางอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ใหญ่ๆอยู่ล่างล่างซ้ายทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ย ก็เป็นการแสดงว่าไอ้ glazed terracotta เนี่ยมันสามารถหมุนได้ สามารถหมุน pattern หมุน texture ได้ตามตามการมองของเรา สมมติถ้าเรามองด้านนี้ เรามองด้านนี้มันก็จะหมุนแบบหนึ่ง เรามองบ้านด้านนี้มันก็จะหมุนอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับ อ่า มันก็จะหมุนอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นด้วยการการหมุนแต่ละแบบเนี่ยจะทำให้เราสามารถสร้าง pattern ได้ครับ อย่างเช่นแบบนี้ อ่า แบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ เมื่อเราเอาสี่อันมาประกบกันปุ๊บ เราก็จะได้เป็น pattern ออกมาเลย เห็นไหมครับ มันจะเป็น connected texture กัน เช่นกันครับ ผม ผมลองทำอันที่สองครับ เอา pattern หลายๆ pattern มาต่อกัน คุณก็จะเห็นว่ามันก็จะมีการเชื่อมต่อกันระหว่าง pattern สองอัน แล้วก็เห็นเลยว่า pattern สี่อันนี้ก็มีการเชื่อมกันอย่างชัดเจน หรือเราจะลองสีอื่นก็ได้ เอาสี สี เอาสีส้มแล้วกัน ปรับ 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 นะครับ ลองดูก็ได้ ปั๊บ ก็จะสังเกตว่า อุ้ย เบียว โอเค ก็จะสังเกตว่าแต่ละสีเนี่ยก็จะมี texture ของตัวเอง แล้วก็มีลวดลายของตัวเองนะครับ ดังนั้นต่อจากนี้เนี่ยเราจะสามารถนำ glazed terracotta มาทำเป็นพื้น ทำเป็นกำแพง ทำเป็นเพดานก็ได้แล้ว เพราะว่ามันมี มันมีลวดลายไง เพราะบล็อกสี บล็อกสีสีอย่างอื่นของ Minecraft มันไม่มีลวดลาย <laughs> เป็นเป็นบล็อกแรกของ Minecraft ที่มีลวดลายครับ ก็ลองไปดู ลองไปเล่นดูกันได้ มีทั้งหมด สิบหก สีก็ลองไปเล่นดูกันได้เลยครับ อันนี้ก็คือ glazed terracotta ครับ ซึ่ง อ่า มีลวดลายมากที่สุดในเกมแล้วมั้ง เออ ทีนี้ต่อมาเรามาดูบล็อกอื่นกันดีกว่าครับ มาดูบล็อกต่อมากันคือ บล็อกอะไรดีครับ บล็อกตกแต่งครับ มันเป็นบล็อกตกแต่งเช่นเดียวกันครับ บล็อกต่อมาก็คือบล็อก concrete powder ครับ concrete powder ก็คือผงคอนกรีต ซึ่ง concrete powder สามารถนำไปสร้างคอนกรีตได้ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มีสอง item ครับ ก็คือคอนกรีตกับ concrete powder การสร้างคอนกรีต อยากสร้างคอนกรีตต้องทำยังไง เราต้องมี concrete powder ก่อน แล้วเราต้องเอา concrete powder ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ได้คอนกรีตออกมา ดังนั้นเราจะมาดูวิธีการสร้าง concrete powder ก่อนละกัน concrete powder ก็หรือผงคอนกรีตก็จะสร้างโดยการใช้ gravel หรือเป็นหินกรวด หินบดๆ หินกรวดอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ sand ก็คือทรายครับ แล้วเราเอา sand กับ gravel มาผสมกัน เราก็จะได้เป็น เราแล้วเรามาผสมกับพวก dye ต่างๆครับ เลือกมาสักสีอ่ะแล้วเรามารวมกันครับ เอา gravel สี่ชิ้น sand สี่ชิ้น แล้วก็ เอา dye หนึ่งชิ้นมาวางปุ๊บ เราจะได้ concrete powder ครับ สมมติเอาสีชมพูมาวาง เราก็จะได้ pink concrete powder เราเอาสีเขียวมาวาง เราก็จะได้ lime concrete powder เราอยากได้สีอะไรก็เลือกมาเลย สมมติผมเอาสี lime แล้วกัน แล้วก็ เอาสีชมพูแล้วกันสองอันสองอันก็พอไม่ต้องเยอะหรอก เสร็จปุ๊บเราก็จะพบว่า lime concrete เนี่ย lime concrete powder เนี่ย ก็จะลักษณะคล้ายๆทราย เวลาเดินบนนี้ก็จะลักษณะมีเสียงเหมือนทราย เวลาเราจะทุบไอ้ concrete powder เนี่ยเราก็ง่ายๆครับไม่ต้องคิดมาก ก็จะใช้ shovel นี่แหละในการทุบ แล้วก็ไอตัว concrete powder ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ sand แล้วก็ gravel ด้วย ก็คือปกติ sand กับ gravel มันจะสามารถตกพื้นได้ตามแรงโน้มถ่วง ตัว concrete powder เช่นกันสามารถตกได้ตามแรงโน้มถ่วง เห็นไหมครับ อ่า เห็นได้ครับว่าสามารถตกลงได้ตามแรงโน้มถ่วงเลย ทีนี้พอเรามี concrete powder ปุ๊บ เราจะสร้างคอนกรีตจาก concrete powder นี่จะทำยังไง เราก็มีวิธีครับ วิธีการเปลี่ยน concrete powder ให้กลายเป็นคอนกรีต เราจะใช้ water bucket ครับ หรือว่าใช้น้ำครับ ถ้าไอตัว concrete powder นี่มันโดนน้ำอะไรปุ๊บ มันจะถูกเปลี่ยนจาก concrete powder กลายเป็นคอนกรีตเฉยๆครับ ลองดูได้ครับปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ตอนนี้ concrete powder ก็ถูกเปลี่ยนเป็นคอนกรีตเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะสังเกตได้เลยว่าถ้าเราเทียบกับเมื่อกี้ อันนี้คือ concrete powder ครับ อันนี้คือคอนกรีตเฉยๆ เราก็จะพบว่าคอนกรีตมันจะมีลักษณะที่เป็น smooth มากขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดคุณลองฟังเสียงตอนเราทุบ เราวางแล้วเราทุบปุ๊บ เราจะพบว่าเสียงมันจะคล้ายๆกับหินนิดนึง ดังนั้นการที่เราจะทุบคอนกรีตได้เราจะต้องใช้ pickaxe นะครับ อันนี้ concrete powder ใช้ shovel ธรรมดา แต่ว่าคอนกรีตต้องใช้ pickaxe นะครับ ไม่งั้นทุบไม่ได้ ดังนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าคอนกรีตมันสร้างมาได้ยังไง แล้วพอเราสร้างคอนกรีตเป็นสร้าง concrete powder เป็น แล้วก็มาเปรียบเทียบสีกันดีกว่าครับ เราจะมาดูสีของคอนกรีตต่างๆ นานากัน เริ่มต้นจาก concrete powder ก่อนเลยดีกว่า ปั๊บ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 เอามาเอามาให้หมด เราจะมาเปรียบเทียบสีนะครับ เริ่มต้นจากสีด้านนู้น สีดำนะครับ เขียวน้ำตาล น้ำเงิน ม่วง cyan เทาอ่อน เทาเข้ม ปั๊บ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 ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ โอเค ปั๊บ เราจะพบว่าสีของไอ้ concrete powder เนี่ยกับสีของวูก็มันจะคล้ายๆกันมากเลยนะ ก็วูบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า sand กับก็คือทรายกับ gravel เนี่ยอาจจะหาดูหาง่ายกว่า ก็เราก็อาจจะใช้สองอันเนี้ยแทนกันก็ได้ เราอาจจะใช้วูกับใช้ concrete powder เนี่ยแทนกันได้ เพราะดูเราจะสังเกตว่าสีมันคล้ายกันมากเลย ถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่อง texture มากๆเนี่ยเราก็ใช้แทนกันได้เลย แต่ว่าไอตัว concrete powder ก็เราก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าไอตัว concrete powder มันจะใช้ มันจะ มีผลกับเรื่องน้ำก็คือถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราวางในบริเวณที่มีน้ำก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะพังได้ มันอาจจะเปลี่ยนเป็นคอนกรีตได้ โอเค คอนกรีตครับ เรา concrete powder เสร็จแล้วเราก็มาดูคอนกรีตกัน ก็คือตามนี้ครับ เราจะมาดูสีของคอนกรีตกัน มี สิบหก สีเช่นกันครับ เราวางดูปั๊บ ปั๊บ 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 เราก็จะพบว่าสีของคอนกรีตเนี่ยมันค่อนข้างสดนิดนึงนะครับ เอ๊ะ อ๋อ ไว้ ความมึนนะครับ ความมึนนี้ อันนี้ ปั๊บ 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 โอเค แล้วก็เอาสีปั๊บ ปึ๊บ เราก็จะพบว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบสีนะครับ ของทั้งหมดนี้เนี่ย เราจะพบว่าไอเทมที่มีสีสดมากที่สุดก็คือ ไอตัวคอนกรีตนี่แหละ สีคอนกรีตมันค่อนข้างสดนิดนึง แล้วก็ตัวที่สดน้อยรองลงมาก็จะเป็นสีของขนแกะ แล้วก็ถ้าสดน้อยที่สุดก็จะเป็นสีของ concrete powder นะครับ อันนี้ เราจะมาดูโฟกัสกันที่คอนกรีตนิดหนึ่งนะครับ เราจะสังเกตว่าคอนกรีตมันจะเป็นไอเทมที่มี texture ค่อนข้างจะ smooth นะครับ ถ้าเราลองวางคอนกรีตดูหลายๆบล็อกเนี่ย เราจะเห็นว่า texture มันจะ smooth มากๆเลย แล้วก็ถ้าเราเทียบกับ stained clay เนี่ย ถ้าเราลองเทียบกับ stained clay เราจะพบว่า stained clay มันอาจจะมี มีความไม่ smooth นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะลองเทียบจริงๆดูเนี่ย อันนี้ smooth กว่า แล้วก็ สีเวลาเราดูสีเนี่ย คือ ไอตัว stained clay เนี่ย สีกับชื่อมันดูไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ไงไม่รู้นะ ถ้าสีขาวเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนสีเนื้อมากกว่า แล้วก็ถ้า light เนี่ย cyan มันก็ดูเหมือนสีเทามากเลย ดังนั้นถ้าเราต้องการสีที่มันค่อนข้างเป๊ะนะครับ เราก็จะใช้ concrete powder เราก็จะใช้คอนกรีตแทน อันนี้ก็คือเรื่องของสีสันนะครับ ใน snapshot นี้นะครับ จบลงไปกับสีสัน เอ้ยยังไม่จบสิ ยังไม่จบ เรายังไม่จบ เรายังมีเรื่องของแกะอยู่นะครับ เราจะเอาแกะมา spawn ดูนะครับ เราก็จะสังเกตว่านี่คือแกะสีขาวนะครับ เราจะสังเกตว่าแกะสีขาวมันสีเปลี่ยนไงไม่รู้นะครับ ใช่ไหม สีมันดูเข้มขึ้นเนาะ อ่า นี่แหละครับคืออัปเดตสีสันอีกอย่างหนึ่งของ snapshot นี้ครับ ก็คือขนแกะมีสีสันแปลกแปลกตาไปครับ สีมันดูเหมือนจริงมากขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราลอง ย้อมสีขนแกะเล่นๆดู ดูซิมันจะเป็นยังไง สมมติย้อมสีแดงปั๊บ ก็จะเห็นว่าอาจจะดู อาจจะดูสีเข้มขึ้นหน่อย สีเขียว พอดีผมไม่ค่อยได้เล่นกับสีขนแกะด้วยไง มันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อย อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าสีขาวเนี่ยมองชัดเจนมากเลย อ่า อันนี้แหละ ไอตัวนี้แหละ light blue เนี่ย ดูสีเปลี่ยนมากเลย เพราะว่า light blue โดยปกติมันจะสีออก ฟ้าอ่อนใช่ไหมครับ สีฟ้าผสมสีขาวเงี้ย เวลาผสมสีผสมสีน้ำเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันก็จะดูสี ออกแนวไปทาง cyan มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็น เป็นอย่างนี้ออกแนวทาง cyan โอเค ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับเรื่องของเรื่องของสีครับ เรื่องของสีสีสันสันสีสันสีสันอ่าโอเค พอเราจบเรื่องของสีสันแล้วครับ เราจะมาดูเรื่องอีกเล็กๆน้อยๆครับของของ snapshot นี้ครับ เอาอย่างแรกก่อนเลยก็คือ Magma Block ครับ Magma Block ก็มีอัปเดตนิดนิดหน่อยเล็กๆน้อยๆครับ ก็คือ Magma Block มีความสามารถพิเศษ เช่นเดียวกับ Netherrack ครับ ก็คือเมื่อมันติดไฟแล้ว มันจะติดไฟตลอดไปครับ และไม่มีวันหมดนะครับ อันนี้ก็คืออัปเดตของ Magma Block เท่านั้นเอง แล้วก็อีกอันนึงอัปเดตของ Painting นะครับ คุณเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ ที่ว่าเวลาทุบ Painting แล้วเวลาเราวาง Painting แล้วเราได้ Painting ที่ไม่ถูกใจทุกสักทีเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมติผมมี แล้วผมอยากอยากจะวาง Painting ครับ เราจะพบว่าทุกครั้งที่เราวาง เราจะได้ Painting ที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นไปได้ครับ เห็นไหมครับ คือจากเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเราเราอยากได้ Painting ที่ใหญ่ๆ คือสมมติเราต้องการ Painting ใหญ่ๆเนี่ย แล้วเรามีพื้นที่เยอะๆอย่างเงี้ย เราก็อาจจะได้ Painting หนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณสอง สองคูณหนึ่ง สองคูณสอง แล้วเราไม่ได้ Painting ใหญ่ๆสักทีอย่างเงี้ยครับ แล้วถ้าเราอยากได้ Painting ใหญ่ๆ เราก็ต้องวางอย่างนี้ครับ อ่า เราต้องวางพื้นที่ใหญ่ๆ ก็คืออัปเดตของ snapshot นี้ก็คือ การที่เราจะวาง Painting เนี่ย แทนที่มันจะสุ่ม แทนที่มันจะสุ่ม Painting อะไรก็ได้มาเนี่ย มันก็เปลี่ยนใหม่เป็น มันจะเลือก Painting มาเฉพาะ Painting ที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นไปได้ ดังนั้นถ้าเราอยากได้ ถ้าเราอยากวาง Painting หนึ่งคูณหนึ่งในบล็อกนี้ เราก็ต้องวางบล็อกอื่นมาวางปุ๊บ เราถึงจะได้ Painting หนึ่งคูณหนึ่ง อ่า เราถึงจะได้ Painting หนึ่งคูณหนึ่งออกมานะครับ แล้วเช่นเดียวกันถ้าเราอยากได้หนึ่งคูณหนึ่งหลายอันปุ๊บเราก็วางอย่างนี้ อ่า ตอนนี้เราก็ได้ Painting หนึ่งคูณหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากได้ Painting สองคูณสองก็อาจจะต้องมีการกันอย่างนี้นิดนึง แล้วก็วางปุ๊บ โอเค แล้วก็จะได้ Painting สองคูณสองขึ้นมา ทีนี้เนี่ยพอเรามีอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ไม่ต้องกังวลอีกเลยว่าหนึ่งคูณหนึ่งมันจะมาแทรกระหว่างการแทรกระหว่างการเลือก Painting ของเรานะครับ ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราสามารถเลือก Painting ที่ถูกใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คืออัปเดตของ Snapshot หนึ่ง เจ็ด ดับเบิลยู ศูนย์ หก เอ นะครับ ก็ หนึ่งเจ็ด มันรู้สึกไงไม่รู้นะครับ คือมันปีใหม่ไง แล้วเมื่อมันขึ้นปีใหม่ Snapshot ก็ต้องขึ้นเลขหนึ่งเจ็ดนะครับ พอ สองพันสิบเจ็ด ดังนั้น แต่ว่าไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะครับ ก็สำหรับ Snapshot หนึ่ง เจ็ด ดับเบิลยู ศูนย์ หก เอ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมากๆครับ ก็คอยติดตามกับสีสันต่อไปได้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีสีสันอะไรต่อจากนี้อีกไหม เพราะว่าอันนี้มีสีสันค่อนข้างจะหลายอย่างอยู่นะครับ อัปเดต texture กันรัวๆเลยคราวนี้ครับ ก็ ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ Snapshot หนึ่ง เจ็ด ดับเบิลยู ศูนย์ หก เอ ครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ